เวลาออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะ เราก็จะเวลาเราจะกินข้าวเราก็ต้องมองหา ร้านอาหารภัตตาคารที่เป็น Pure Veg ก็คือเป็นมังสวิรัตินะคะ เราก็ถึงจะเข้าไปกินได้อย่างสะดวกใจ ยกเว้นในกรณีที่มันไม่มีทางเลือกจริงๆ สำหรับในทางพื้นที่แถบนี้นะคะ ร้านนี้ที่มากันเนี่ยคือ จิวะ Restaurant เขาเป็น Pure Vegetarian นะคะ ก็คือกินได้สบายพ่อไปหามา พ่อบอกมากินที่นี่แหละ ดีสุด แล้วก็มีหลายสาขาด้วย ไม่ใช่ว่ามีแค่สาขาเดียวนะคะ เราจะไป เที่ยวตรงจุดไหนจุดไหนเนี่ยแล้วถามหา จิวะ Restaurant Pure Vegetarian เนี่ยก็คือ ค่อนข้างจะหาได้ง่าย วันนี้เราก็สั่งเป็นอุตตปัมนะคะที่แม่กิน อุตตปัมก็คือเป็นแป้งที่ใช้ ทำมาซาลาโดซ่าค่ะ แต่ว่าเราไม่ ละเลงให้มันเป็นแผ่นบางๆเหมือนโดซ่า เราทำให้มันหนาหน่อยแล้วใส่ผักลงไป ก็กินคู่กับ ซามเบอร์ชัตนี่เหมือนเดิมนะคะ ชิมหน่อย บอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้แต่ไม่ไม่หยุดตักนะคะ ตักไปเรื่อยๆ ถ้าไม่อร่อยในแม่วางละ ไม่กินแล้วล่ะ อันถัดมาคือปนีติก้านะคะ เป็นเมนูกินเล่นรองท้อง ถ้าคนกินเหล้าก็บอกว่าเป็นเมนูแก้มเหล้าได้ อืม เป็นปนีแล้วก็ หมักด้วย เครื่องเทศนะคะ แล้วก็มาย่าง กับหัวหอม มะเขือเทศแล้วก็พริกหวาน กินคู่กับสลัด แล้วก็กรีนชัตนีนะคะ สีเขียวๆคือ น้ำพริกผักชี เมนูเนี้ยชอบสั่งกินแล้วสดชื่น แพงหน่อยแต่ละร้านเมนูนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยรูปีนะคะ โดยประมาณ ของกินเล่นแค่เนี้ยสามร้อยรูปีเลยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็จะได้ ปนีคือเต้าหู้นมก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปย่างในเตาตันดูเตาโอ่งอะนะคะ แม่ชอบ พ่อไม่ค่อยชอบ เพราะว่า เขาจะ ค่อนข้างจะเลือกว่า ปนีที่เอามาใช้ทำเนี่ย มันเป็นของแท้หรือเปล่าปนีปลอมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เขาไม่ไม่ไม่รู้แหล่งปนีที่ไว้ใจได้จะไม่กิน ส่วนแม่ไม่ซีเรียสค่ะกินได้หมด ของน้องแซมเป็นซาดาโดซาก็คือเป็นแค่แป้งโดซ่านะคะ ไม่มีไส้ไม่มีไส้คือไม่มีไส้มันฝรั่งที่เรียกว่ามาซาลาเป็นแป้งเปล่าๆนะคะเอาไว้กินกับ
อร่อยนะ
ซามเบอร์ชัตนี
จิ้มอีกที
ท่าทางน้องแซมจะถูกใจมากๆสำหรับแกงส้มอินเดียของร้านนี้
อันนี้ก็คืออะไรทาลีมีอะไรบ้าง
ของพ่อเป็น Special Thali นะคะก็จะมีหลายถ้วยหน่อย
Dal fry,
ดันฟรายปนีซับจี
paneer masala,
ไรต้าบุนดีไรต้า
raita, soybean, aloo sabzi,
โซยาบีนซับจี
โซยาบีนซับจีคือโปรตีนเกษตรนะคะ
อันนู้น seasonal mix
seasonal veg,
seasonal wet
คือผักตามฤดูกาล
and the last กุหลาบจามุน
rumali roti.
ปาเปอร์บาเปอร์ใหญ่มากเลยโรมารีโรตีโอ้
แผ่นเดียวเกินจะอิ่ม
ไม่ใช่มัดก้าโรตีเหรอ ใหญ่ขนาดนี้ ชิมดิกินอ่ะกินถ้วยเดียวบอกอร่อยแล้วเหรอซับจี้อร่อยไหมโรตีน่าจะนิ่มอ่ะไหนขอชิมโรตีหน่อยอันหน่อยเดียวก็พอซับจี้ไม่ต้องก็ได้ ये क्या बात हो गई अभी जब बोल रहे हैं
โรตีนิ่มดีอร่อยดี นี่คืออะไร รัดมาจาวันบ้ารัดมา แกงถั่วแดงนะครับ แล้วนี่อันนี้คืออะไรบุนดี้ไรตา ถ่ายเห็นดีตอนกินด้วยนะ อร่อยไหม กุหลาบจามุนมีลูกเดียวเป็นของแซม แซมแบ่งหน่อยดิ แบ่งเปล่า ทำไมต้องหันมองดีๆอ่ะ แบ่งหน่อยนะ อร่อยไหม หวานเจี๊ยบ อร่อยต้องทำไง อ๋อน้ำอุ่น อ่ากระรำกระรำ
Tourist है सब north Indian, north Indian.
ซอฟ
दूसरे।
มิชรี